มีอีกเรื่องหนึ่งอันนี้เป็นเรื่องของเพื่อนบ้านของเรา เพื่อนบ้านของเราที่ช่อง Nation ที วี ค่ะ เพื่อนบ้านของเราคนนี้เนี่ยมีผู้ชายน่ารักอยู่คนหนึ่งค่ะ คุณกนกรัฐวงศ์สกุลค่ะ คุณกนกเนี่ยเป็นคนที่รักพระเจ้าอยู่หัวรักชาติรักแผ่นดินมาก คุณกนกไปสนามหลวงบ่อยมาก ไปเป็นทั้งจิตอาสา ไปดูส่วนตัวของตัวเอง แล้วก็ไปกราบถวายอาลัยพระเจ้าอยู่หัว คุณกนกได้เขียน Facebook ในสิ่งที่เห็นค่ะ คุณกนกบอกว่าคือได้เห็นเจ้าหน้าที่สำนักพระราชวังทำงานหนักมากแล้วใจดีมากค่ะ แล้วสุดท้ายได้เห็นว่าสำนักพระราชวังเนี่ยเจ้าหน้าที่เนี่ยติติงคนที่ไม่ได้มาต่อแถว ซึ่งส่วนใหญ่เป็นหน่วยงานรัฐ หรือองค์กรต่างๆ ที่มีตั้งแต่การทำหนังสือขอมาเป็นพิเศษ หรือหน่วยงานที่สลับหมุนเวียนกันมา เข้าสักการะเป็นกรณีพิเศษ ผ่านช่องทางต่างๆ คนพวกนี้ลัดคิวลัดคิวประชาชนที่มาด้วยหัวใจ มาตั้งแต่ตีสองตีสามนึกออกไหมคะ แล้วก็มีหน่วยงานแบบนี้ลัดคิว คุณกนกเห็นแล้วก็เอามาเขียน คุณกนกบอกว่าที่พบมากคือ ไอ้ที่ขอมาเนี่ยจะเพิ่มจำนวนคนเข้า จากขอมาสิบเอาก่อนเข้าจริงมาหลายสิบพอเข้ามานั่งในเต็นท์คอยในกำแพงแก้วของพระที่นั่งดุสิตพอเสร็จช่วงพิธี คนกลุ่มนี้จะขึ้นถวายสักการะพระบรมศพ คนกลุ่มนี้แซงคิว คนที่มาต่อคิวเป็นเวลาหลายชั่วโมง มีคนแซงคิวค่ะ หลายคนค่ะ ไอ้ที่แซงคิวกันไปแล้วเนี่ยที่เป็นหน่วยงานรัฐเนี่ยนะคะและองค์กรพิเศษที่ขอมาเนี่ยเอาโทรศัพท์มือถือมาเซลฟี่ไม่ให้เกียรติสถานที่ และบางทีเนี่ยก็เดินลอยหน้าลอยตาทำให้ไม่ให้เกียรติประชาชนที่มาต่อแถวกันหลายชั่วโมงเลย คนกลุ่มพิเศษแซงคิวทำให้คนภายนอกเกิดภาวะอั้น แถวจึงไม่ขยับไง เจ้าหน้าที่สำนักพระราชวังก็ฝากว่าถ้าไม่จำเป็นอย่าใช้สิทธิพิเศษมาถวายสักการะ หรือใช้สิทธิพิเศษก็ควรจะละอายแก่ใจ แม้แต่ญาติพี่น้องของข้าราชการในสำนักพระราชวัง ยังต้องต่อคิวเหมือนประชาชนทั่วไป ขอให้เห็นใจประชาชนที่ต่อแถวหลาย ๆ ชั่วโมง คุณกนกก็บอกว่าตัวแทนประชาชนที่มาในโควต้าของมหาดไทย คนกลุ่มนี้จะตั้งอีกแถว แล้วเข้าไปได้ไวกว่าแถวของประชาชนทั่วไป แล้วก็นักข่าวไปสัมภาษณ์แล้วถ่ายทอดมาหลายจังหวัด คุณกนกบอกว่าคนเหล่านี้เนี่ยดูจากที่มหาดไทยเกณฑ์กันมาจังหวัดละเจ็ดร้อยห้าสิบคนน่ะนะคะ คุณกนกมองว่าไม่เคยเชื่อเลยว่าเป็นตัวแทนประชาชน ดูจากบุคลิกเสื้อผ้าผมเผ้ามันเป็นตัวแทนของคนเฉพาะกลุ่มมากกว่า ซึ่งประเด็นนี้นายกเคยเตือนไปตั้งแต่แรกแล้วนะคะท่านผู้ชมว่าเวลาเอาคนมาเนี่ยจังหวัดละเจ็ดร้อยห้าสิบคนเนี่ยอย่าเอาพวกตัวเอง หัวคะแนนตัวเองญาติพี่น้องตัวเองมา ให้ไปเอาประชาชนที่เขาอยากจะมามาด้วยใจ แต่ปรากฏว่าบ้านเราในที่สุดก็กลายเป็นแบบนั้นจริงๆ มีการแซงคิว และคนที่มหาดไทยพามาก็กลายเป็นคนเฉพาะกลุ่มไม่ได้กระจายไปที่ประชาชนค่ะ เพราะฉะนั้นไม่แซงคิว ไม่เซลฟี่ ให้เกียรติตัวเองให้เกียรติสถานที่และจงรักภักดีต่อพระเจ้าอยู่หัวค่ะ